PM 2.5 คือฝุ่นชนิดหนึ่งที่ย่อมาจาก Particulate Matter เป็นคำเรียกค่ามาตรฐานของฝุ่นละอองขนาดเล็กที่อันตรายต่อร่างกาย ค่า AQI คือค่าดัชนีคุณภาพอากาศ มีชื่อเต็มว่า Air Quality Index หรือ AQI เป็นการรายงานคุณภาพอากาศในรูปแบบเรียลไทม์ สาเหตุการเกิด PM 2.5 เกิดได้หลายสาเหตุ เช่น การเผาป่า มลพิษจากท่ออุตสาหกรรม การก่อสร้าง การเผาภาคเกษตร ผลกระทบต่อสุขภาพของ PM 2.5 PM 2.5 คือฝุ่นขนาดเล็กที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ส่งผลกระทบต่อสุขภาพมากมาย เช่น ระบบทางเดินหายใจ เมื่อเราสูดฝุ่น PM 2.5 เข้าไป ก่อเกิดอาการไอ ระคายเคือง แสบจมูก หอบหืด หายใจลำบาก บางกรณีอาจกระตุ้นอาการกำเริบของโรคได้ 2. ระบบผิวหนัง ฝุ่น PM 2.5 สามารถทำลายผิวหนังกำพร้าของมนุษย์ ทำให้เกิดอาการคันตามร่างกาย ระคายเคืองผิวหนัง ผดผื่นขึ้นตามตัว 3. ดวงตา เยื่อบุตาเป็นส่วนที่สัมผัสกับปัจจัยภายนอกโดยตรง ส่งผลให้เกิดการระคายเคืองตา ตาแห้ง อาจส่งผลต่อการมองเห็นได้ วิธีการป้องกันฝุ่น PM 2.5 1. สวมหน้ากากอนามัยเพื่อกรองฝุ่นควันขนาดเล็ก เพื่อลดปริมาณการสูดดมฝุ่นควันเข้าไป 2. งดกิจกรรมกลางแจ้ง หากไม่มีความจำเป็นต่อการทำกิจกรรมกลางแจ้งจริงๆ ควรงดในช่วงที่ค่าฝุ่น PM 2.5 พุ่งสูง 3. หลีกเลี่ยงการเผาไหม้ เนื่องจากฝุ่นละออง สารตะกั่ว แก๊สพิษต่างๆ จากการเผาไหม้ สามารถทำให้ระดับมลพิษในอากาศเพิ่มสูงขึ้น